อัปเดตฝนฟ้าอากาศประจำวันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยสำหรับวันนี้ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ ภาคกลางกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือบริเวณจังหวัดเชียงรายและน่าน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสม ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่รุ่ม ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมพาดผ่านประเทศเมียนมาตอนบน และตอนบนของภาคเหนือเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวตอนบน และประเทศเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยค่ะ เรามาอัปเดตในส่วนของเรดาร์ฝนล่าสุดกันเลยสำหรับเรดาร์ฝนล่าสุดรายจังหวัดนะคะ ตรวจพบกลุ่มฝนบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น นครสวรรค์ ลพบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระนอง พังงา และสุราษฎร์ธานีค่ะ ถัดมาเรามาอัปเดตพื้นที่เสี่ยงฝนในวันนี้ของแต่ละภาคกันเลยสำหรับภาคเหนือวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากบางแห่งบางพื้นที่ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ สุโขทัย อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นเลยหนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ โคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ภาคใต้ฝั่งอันดามันจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ เน้นระนองและพังงาค่ะ คลิปนี้แอดมินลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ